อ้าว อ้าว ลืมใส่ นี่ อ้าว อธิษฐานแล้ว ก็ ไม่ใช่แค่เราสองคนนะขอให้ทุกๆคนด้วย พอดีว่ามันตรงกับวันเกิดเขากับพรุ่งนี้วันนี้กับพรุ่งนี้ อาจารย์ก็ขอให้พวกเรามีความสุขมากๆแล้วกัน นึกคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พยายามทำจนสำเร็จ ดังที่เราตั้งปณิธานตั้งใจเอาไว้ทุกคนขอให้บุญบารมีของหลวงพ่อพระพุทธเรืองฤทธิ์เนี่ย คอยปกปักรักษาพวกเราทุกคนเนาะและขออีกอย่างหนึ่งกลับไปบ้าน คนที่เจ็บปวดที่สุดและมีความสุขที่สุดในตอนที่ วันนี้ ก็คือแม่และพ่อ ก็ขอให้เรากลับไปกราบท่านไปบอกรักท่านอย่างน้อยก็สักนิดหนึ่งก็ยังดี เพราะว่ามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะเรา ก็เพราะพ่อแม่ นะ ก่อนที่จะกอดใครกอดเพื่อนกอด คนอื่นลองกอดพ่อแม่แล้วหรือยัง นะครับให้พวกเรานึกถึงพ่อแม่ นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามให้นึกถึงพ่อแม่ อกหัก พวกเรานึกถึงใครล่ะพ่อแม่ เครียด นึกถึงใครพ่อแม่ นั่นแหละครับคือคนที่รักเรา มากที่สุด เพราะพวกเราไม่ค่อยจะนึกถึงคนที่รักเรา เราจะนึกถึงคนที่เรารัก เหมือนวันวาเลนไทน์ พระอาจารย์ให้ของหรือนึกถึงใครคนแรกแม่ โทรไปถามเป็นไงเล่าสบายดีไหมเล่า พระอาจารย์ก็จะบอกงี้แหละ นะครับให้พวกเรามีความสุขมากๆนะสุขสันต์วัน คล้ายวันเกิดใช่ไหม
สาธุลูก
คล้ายวันเกิดนะอาสาธุอ้าวไปนั่งที่เอา
อาสา